บ้านเฮามันบ่ได้สวยหรูดอกครับ แต่มันอยู่แล้วสบายใจที่สุดในโลก ชีวิตของคนบ้านเฮา มันวนเวียนตามฮอยเก่าของรุ่นพ่อรุ่นแม่ ตั้งใจเรียน จบแล้วก็หาทางสร้างอาชีพให้ดูดี มีหน้ามีตา ให้ทางบ้านได้ชื่นชม จนหลายคนลืมไปแล้วว่า กว่าสิเป็นได้อย่างใจหวังซุมื้อนี้ มันมาจากดิน จากน้ำ จากเม็ดเหงื่อของอีพ่ออีแม่เฮา หลายคนไปทำงานห่างบ้าน ไปกรุงเทพกรุงไทย มีหน้าที่การงานดี หรูหรา กลับมามีเงินมาสร้างบ้านหลังใหญ่ รถคันโก้ ถูกชื่นชม ในทางกลับกัน บักผู้บ่าวไทบ้าน เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่นำท่งนำท่า ถูกมองจากคนอื่นว่า ตกงาน บ่มีหลักแหล่ง บ่มีตำแหน่งเท่ๆ แต่ฮู้บ่ว่า คนพวกนี้เขาฮักถิ่นฐานบ้านเกิดคือกัน ฮักอีพ่ออีแม่ บ่ได้ต่างกัน เพียงแต่ว่าความสำเร็จของคนเฮาอะ มันบ่ท่อกันครับ ซุคนมีความฝัน ความหวังเบิดซุคน เขาอาจบ่ได้อยากมีความสุขด้วยยศ ด้วยหน้าที่การงาน แต่เลือกสิมีความสุขตามวิถีเก่าเก่าของอีพ่ออีแม่ มีงานบ้านใดก็ไปซอยกัน ซอยกันเฮ็ดนาเฮ็ดไร่ตามประสาไทบ้าน เพราะอิหยังฮู้บ่ครับ เพราะว่าความสุข ความสำเร็จของคนบ้านเฮาอะ บ่คือกันครับ ซุคนน่ะ มีค่าในตัวเองเบิดซุคน มันสิดีหรือบ่ดี บ่ได้ขึ้นอยู่กับเฮาครับ มันขึ้นอยู่กับคนที่สิมองเฮาต่างหาก